อันนี้คือ
ให้กำลังใจ ครับผม
FC จากแม่กลอง จากอัมพวานะครับ
อื่นไม่รู้ดูลำไยเจ๊ยาเขาดูเนี่ยของ20 บาทเนี่ย ตลาดไหนมีขายได้เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยดูดิ
พี่ยารู้สึกดีมากเลยวันนี้
กระป๋อง20 บาทเนี่ยตลาดไหนมีกินอย่างเงี้ยโอ้โห ครับผมโอ้ สู้ๆเจ๊ยาสู้ๆ
วันนี้ FC มาจากแม่กลองนะครับ มาให้กำลังใจพี่ญากันนะครับแน่
นี่
<laughs> มากันเป็นทัวร์เลยนะครับ วันนี้
คนดีต้องช่วยเชียร์คนดีต้องให้กำลังใจ
ถามแม่ค้ามาทุกคนนะพี่ยาเป็นคนดีมาก
ครับผมคนดีต้องให้
30,000 ไม่ใช่ว่าให้หมดนะผ่อนมาคนก็1,000 2,000แล้วก็บ้านไม่มีที่อยู่พี่ยาก็ให้อยู่ แล้วก็ทุกคนก็มาตรงนี้เขาบอกของเราขายก็ไม่เคยหายเลย
ไม่เชื่อไม่เชื่อ นี่ก็บอกเนี่ยผมยังไม่เชื่อพี่ยาใจดีจริงยืม30,000ก่อน ดีใจให้กำลัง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 ใจ นี่ครับ
พี่ยา มันเต็มแล้วพี่ยาก็เลยไม่อยากรับลูกค้ามาซ้อนกันที่มาแยกขาย เนี่ย
ไปคุยกับแม่ค้ามาไปคุย
ไปเข็นรถมาเลยค่ะ
ดูในเฟซ
นี่ซื้อของเต็มไม้เต็มมือเลยครับ
นี่ในรถเข็นนู่นน่ะในรถเข็น
เฝ้าอยู่ของคนนู่น
ไปเฝ้าของอยู่ที่รถเหรอครับ <laughs> แสดงว่าซื้อเยอะ
ชุดนี้ล็อกกระจาย
อ่า
ดูเลยดูป้าคนเดียวเนี่ย
<laughs>
แล้วก็30,000เนี่ยก็ไม่ได้อยากคืนแล้วจะมาเอา
นี่ค่ะเราอย่าไปร้องไห้กับคนแล้ว
ต้อง
โอ้โหแน่นอนจริง
สนใจ ไปร้องไห้กัน
ไม่ใช่เร็วอย่างเดียวเขาอิจฉาเรา
ทำไปทำไปช่วยคนอื่นช่วยคนนะ
ไปขึ้นรถกลับ
ไปขึ้นรถนะ เห็นไหมเห็นไหมครับผมครับผม
หน้ามาใหม่
โอ้โห
เต็มไม้เต็มมือครับ
นี่เห็นไหมผมโฆษณาขายได้กระป๋องนึงแล้วเห็นไหมผมโฆษณาขายได้กระป๋องแล้วฮะของแท้ของแท้เนี่ยชนหน่อยชนหน่อย
<laughs>
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมกระป๋องละ20หาที่ไหนได้โอ้โห
พี่ชอบพี่ญาตรงไหนอ่ะ
อะไร
พี่ชอบพี่ญาตรงไหนครับ
นิสัยดีคุยกับแม่ค้ามาครับเป็นคนโอบอ้อมอารีมีจิตเมตตารับสนับสนุนช่วยเหลือคน คนอย่างนี้ไม่ชอบได้ไงนะต้องชอบตรงนี้แหละฮะ ครับผม
แล้วคิดว่าไอ้กระแสดราม่าที่เกิดขึ้นตอนนี้พี่คิดว่ามันมีปัญหาสำหรับ มันมีปัญหาสำหรับคนอย่างพี่ญาไหมครับ
อย่าไปสนใจมันเลยครับไอ้พวกนั้นน่ะคนรักเข้าผืนหนังคนชังเข้าผืนเสื่อคนรักเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้านอะไรไม่ใช่คนรักเป็นล้านคนเกลียดเป็นร้อย
<laughs> มีเล่นมุกด้วย
อย่าไปสนใจ
ไม่อย่างนั้นไม่ใช่อาจารย์
อย่าไปสนใจคนไม่ดีใช่ป่ะเราคิดแต่คนดีๆคิดถึงเรื่องดีพี่ญาเงี้ยอย่างพวกผมมาเงี้ยพี่ญาดีชื่นใจคิดแต่เรื่องดีๆพลังดีมันจะมาเองพลังดีอย่าไปสนใจเรื่องไม่ดี
แม่ค้าไทยก็รักพี่ญานะ
ไปคิดแต่เรื่องพลังลบที่พลังลบเราชีวิตเราก็จะลบ เชื่อผมคนรักเป็นล้านแต่คนเกลียดแค่ร้อย
มองกล้องอีกรอบ อันนี้ยังไม่ได้ถ่าย
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานหวานนี่หวาน
พี่ญากล้องนี้กล้องนี้
จ้าใช่เลยจ้า จ้า
FC มาให้กำลังใจต่อเนื่องนะครับพี่ญา คนรักเป็นร้อยคนเกลียดแค่หยิบมือครับ
คนรักเป็นล้าน
อ๋อ
คนเกลียดแค่ร้อยเดียว
ไม่ผมบอกว่า คนรักเป็นร้อยคนเกลียดแค่หยิบมือ
แค่นี้
<laughs>
ไม่มีใครหรอกที่ไม่มีคนไม่ชอบ
ทั้งนั้น
พระเจ้ายังโดนตำหนิเลย
ใหญ่ไหมคนเยอะกว่าเดิม
ใช่ FC มาให้กำลังใจเยอะวันนี้ ไป ก๋วยเตี๋ยวดีกว่าพี่ญา อร่อยดูดนิ้ว สวัสดีนะครับวันนี้ วันพุธนะครับวันพุธวันที่4 กันยายน วันนี้ตะเวนแดก Channel มา ที่ร้านพี่ญาคนรุมนะครับเป็นวันธรรมดานะครับก็ ลูกค้าก็รู้สึกจะเยอะ กว่า วันปกติทั่วไปนะครับก็ ส่วนมาก FC ก็จะมา FC จะมาขอ ให้กำลังใจกับพี่ญานะครับ วันนี้เป็นไงวันนี้เป็นไง
เยอะมากวันนี้
ฮะ
เยอะ
วันนี้เป็นวันธรรมดานะคนเยอะเหรอ
ใช่วันนี้คนเยอะ
เยอะกว่าวันธรรมดาอาทิตย์ก้อนๆเลยไหม
ใช่ค่ะ
หรอ แล้วนี่ก็ ขายน้ำขายอะไรดีดีกว่าเดิมด้วยนะ
เป็นเพราะหนูสวยด้วยแล้วพี่ขายดี
อ่าฮะ วุ้นมะพร้าวนี่ก็ถูกนะเนี่ย
ถูกจ้ะ10 บาทจ้ะ
10 บาท
10 บาทนะคะ
ดูดิ
เต็มถ้วยไหม
น่ากิน แต่เห็นลูกค้านะบอกว่าอะไรนะ คือซื้อไปกินติดใจทุกคน
จริงเหรอ
จริง
ติดใจวุ้นเหรอ
ติดใจวุ้นเนี่ย
จริงเหรอ
แม่ค้าเขาไม่ติดใจนะติดใจวุ้น คือซื้อไปถ้วยเดียวต้องกลับมาซื้อเป็น10
ตายแล้ว10 แถม 1ค่ะ
10 แถม 1
อันนี้โบบอก รั่ว ไม่เย็นจากไหน
ข้าวแกงนะครับข้าวแกงก็ยังมีขายทุกวันนะครับข้าวแกง
ใส่ไก่เหรอคะ
ข้าว5แกง10นะครับ 7-8 เมนูนะครับ